สวัสดีครับมาพบกับช่องดีดนิ้วเทรดเดอร์เหมือนเคยนะครับวันนี้ผมจะมาพาวิเคราะห์เจ้าหุ้น โอ อาร์ นะครับผมของ กรุ๊ปปตท.นั่นเองนะครับ อ่า โอ อาร์ เนี่ยถ้าเราดูภาพใหญ่เนี่ยสมมุติถ้าเราย่อยไปดูที่ time frame month เนี่ย มันต้องบอกว่ากราฟถ้าตามหลักมันยังดูอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่าเหมือน ราคามันวิ่งมาแค่นี้เองแต่ว่าถ้าจะพูดถึง ในแง่มุมของเรื่อง demand กับ supply เนี่ยอะมันก็ต้อง ตีกรอบปรับฐานได้แค่แบบนี้ ดังนั้นถ้ามองแค่พื้นๆแบบเนี้ย หุ้น โอ อาร์ เนี่ย ก็จะมาเจอแนวรับที่สำคัญก็คือ ตรงนี้นั่นเอง ที่ราคาประมาณ อ่าสิบแปดบาท นะครับ แต่ถ้าหากเราลองย่อยมาดู time frame ที่เล็กลงล่ะอ่ะเช่น time frame week time frame week เนี่ยก็พอเริ่มดูได้บ้างเพราะว่ามันเริ่มมีการ ทำโครงสร้าง ที่มัน ยกโล หลุดโล มีเริ่มทำโครงสร้างขึ้นมามากขึ้นอ่ะเราลองมาดู time frame week ถ้า time frame week เนี่ยถ้าจะใช้ในเรื่องของ Fibo เพื่อหาแนวรับหรือแนวต้านเนี่ยเราก็จะ ลาก ตรงนี้ได้ นะครับคราวนี้เราลองมา เล่นให้เล็กลงอีก มาย่อยหาโครงสร้างให้เล็กลงอีกอ่ะถ้าพอพูดถึง time frame day เนี่ย time frame day เนี่ยเราสามารถที่จะมองหาโครงสร้างในการลาก Fibo ได้เลยแล้วก็การเดินทางของราคาเนี่ยมันก็ เดินทางค่อนข้างที่จะเป็นเทรนมีการ overbought oversold overbought oversold ให้เห็นเป็นโครงสร้างนะครับเดี๋ยวผมลองมาไล่หา Fibo ของ time frame day ดู ปึ๊บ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  ปึ๊บอืม อันนี้คือ time frame day นะครับอันนี้ ของ time frame month เอ้ยอันนี้ time frame week ผมจะขอใช้เป็น สีส้มแล้วกัน ปึ๊บ อืม เนี่ย ดังนั้นนะครับ ผมเจอละ แนวรับ สำคัญที่มีโอกาสที่ ราคาของ โอ อาร์ เนี่ย มีโอกาสที่จะเดินทางไปถึงแล้วมีโอกาสในการที่จะดีดสู้เป็นระยะซึ่งการดีดสู้เนี่ย เราไม่แน่ใจว่าการดีดสู้เป็น ระยะเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดสู้ขึ้นเพื่อกลับตัว ขาขึ้นหรือเปล่าหรือดีดสู้ขึ้นเพื่อลงต่อไปหาเป้า ล่างๆเป้าถัดไปนะครับ ดังนั้นผมจะ บอกว่าตอนเนี้ยหุ้น โอ อาร์ เนี่ย มีแนวรับ แรกในการที่มีโอกาสที่จะดีดสู้ของ Time Frame Day ก็คือ สิบแปดจุดหก บาท ก็คือตรงนี้แหละ ตรงนี้ แล้วก็ สิบเจ็ด บาท หรือช่วงราคาประมาณ สิบเจ็ด บาท สิบหกจุดห้า บาทเนี่ยครับ อันนี้ก็จะมี Fibo ของ Time Frame Day กับ Time Frame Week อันนี้ Week สีแดงเนี่ยเป็น Fibo ของ Time Frame Day อันนี้ Week Day Day นะครับ อันนี้คือแนวรับแรกหรือ การลง หาเป้าถัดไป เช่นสมมุติถ้าเป้าเนี้ยอยู่ๆมันมีการดีดขึ้นจริง แล้วฟอร์มไม่ผ่านมันก็อาจจะลงมาหาเป้านี้ต่อได้ อันนี้คือมุมมองภาพใหญ่ ส่วนสำหรับใครที่จะรอซื้อ ก็คือรอสัญญาณอย่างน้อยในการฟอร์มตัวของ Time Frame Day ถ้าเราจะเน้นถือระยะยาว เช่นถ้า Day เนี่ย อ่ะ แผน สมมุติมันลงมาตรงนี้เริ่มมีการฟอร์มตัวให้เห็น เช่นยก low อยู่ๆมีแท่งกลับตัว ต้องลองเสี่ยงเข้าดู เผื่อมันมีโอกาสจะกลับตัวขึ้นไปทำเป็นขาขึ้น ตรงนี้เป็น overbought ก่อนหน้า มันย่อลงมาไม่หลุด low อันนี้ แล้วก็ขึ้นเปลี่ยนโครงสร้าง หรือมันจะเอาอย่างนี้ก็ได้ ขึ้นหักคอไปแบบนี้ เปลี่ยนโครงสร้างรอลง แล้วก็รอจุดกลับมา retest ตรงนี้อีกที เล่นขึ้นไป ซึ่ง มันจะขึ้นแบบไหนเนี่ย ผมไม่สามารถบอกได้หรอก แต่แค่ เรารู้แล้วว่าเนี่ยราคาพวกเนี้ยเป็นโซนที่ น่าเฝ้าจับตามอง ก็คือที่ สิบแปดจุดห้า บาท สิบเจ็ด บาท สิบหกจุดห้า บาท ช่วงราคาประมาณนี้ ซึ่งจริงๆถ้าถามว่าผมเห็นเป้าลึกสุดไหม ผมเห็นนะครับ ตอนเนี้ยเป้าลึกสุดที่มันหลุดไปเลยอ่ะ มันจะไปอยู่ที่ราคาประมาณ สิบสอง บาท สิบสาม บาทเลย ก็คือแถวโซนเนี้ย แต่ ถามว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหม อันนี้ ตอบยาก ก็คือมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อตราบใดที่ time frame day เนี่ย มันฟอร์ม มันฟอร์มให้ไม่ได้ การเดินทางลงมาของมันอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาหาราคาตรงนี้อยู่แล้ว แต่ แนวรับแรกที่เราคาดหวังในการให้มันดีด กลับเนี่ยก็คือโซนนี้ สิบเจ็ดจุดแปด บาท สิบหกจุดห้า บาท แต่ถ้ามันฟอร์มให้ไม่ได้เนี่ย เราก็อย่าเพิ่งเอามือไปรับมีด มันก็อาจจะลงมาราคานี้ครับ นี่แถวนี้ ตรงนี้นั่นเองนะครับ จริงๆหุ้น โอ อาร์ เนี่ยมัน ถ้ามองนะ ผมมองว่ามันวิเคราะห์ค่อนข้างง่าย เพราะว่า ตอนเนี้ยมันมีแต่เทรนขาลง ซึ่ง มันยังไม่มีการฟอร์มตัวให้ได้ สมมุติถ้าเราจะไปหาเป้าขาขึ้นเนี่ย มันก็ ค่อนข้างที่จะเหมือน เป็นการมโนนิดนึงว่า เฮ้ย มันจะขึ้นตรงนี้เหรอวะ เพราะว่า สัญญาณในการกลับตัวเนี่ย มันยังแทบไม่มีเลย คือตอนเนี้ยถ้าบอกว่ามีอ่ะ มันก็มีอ่ะ มันก็คือมันมาอยู่ในแนวรับที่มีนัยยะ เป็นแนวรับที่มีนัยยะละ บวกกับเริ่มมีสัญญาณ bullish ให้เห็นละ สัญญาณ bullish มีสัญญาณ bullish ให้เห็น ก็อาจจะมีการดีดขึ้น overbought ให้หนึ่งรอบของ time frame นั้นๆ เช่น สมมุติถ้า time frame day เนี่ย มันมีสัญญาณ bullish การที่มี ไอ สัญญาณ bullish ที่ time frame day เนี่ย ก็คือหมายความว่ามีโอกาสในการที่จะดีดขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อมันเห็น bullish ปุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวมันขึ้นแน่ ไม่ ไม่ใช่นะครับ อย่างน้อยคุณต้องรอการ confirm ในการ action สอง สองอย่าง ก็คือ หนึ่ง sub wave ของ time frame day overbought ลงมา oversold เนี่ย ตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ time frame day นะครับ เนี่ย time frame day เนี่ย overbought ลงมา oversold ของ time frame day ใครคือ sub wave sub wave ก็คือ time frame ที่เล็กกว่าที่มันเริ่มมีการฟอร์มตัวให้เห็น ก่อนที่ time frame พี่ใหญ่มันจะขึ้น เช่น ตอนนี้ time frame day มันลงมา overbought oversold เราลองไปดู time frame ที่เล็กกว่าก็คือ time frame อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดู time frame สี่ชั่วโมง ถ้า สี่ ตอนนี้มันลงมาเหมือน day เลย เดี๋ยวผมจะเปิด day ให้ดูอีกรอบนะครับ เนี่ย time frame day overbought oversold สี่ก็ overbought oversold เนี่ยสี่ก็ overbought oversold ดังนั้น สี่ อาจจะไม่ใช่ sub wave ตอนนี้ งั้นเราต้องไปย่อยดู time frame ที่เล็กลงว่ามันเริ่มมีโครงสร้างอะไรให้เห็นไหม สอง มันก็ยังมองไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ย ตรงนี้จะมองเป็น overbought มันก็ดู แตะแตะแปลกๆ ถ้าหนึ่งอ่ะผมว่าชัด เนี่ย ตอนเนี้ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ชัด หนึ่งชั่วโมงเดินทางแบบนี้ครับ อันนี้คือหนึ่งชั่วโมง ซึ่งหนึ่งชั่วโมงตอนเนี้ย ถามว่ามันสามารถฟอร์มตัวให้ time frame day เนี่ยมีโอกาสดีด overbought ได้ไหม ผมต้องตอบว่า ถ้าตามหลักแล้วเนี่ย ปกติแล้ว time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย สมมุติถ้าเกิดอยู่ๆมันเปลี่ยนโครงสร้างขึ้นมาในการดีด overbought มันอาจจะ สามารถทำให้ time frame day ขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้ ดังนั้น ที่ผมไล่ไปเมื่อกี้ เฮ้ย แสดงว่า ตอนเนี้ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันคือ sub wave ของ time frame day แต่ ที่ผมไล่มาตั้งแต่ time frame day อ่ะ คุณเห็น อะไรบ้างครับ คุณเห็นว่า สี่ เฮ้ย สี่ มันก็ขึ้นลงเหมือน day ว่ะ แสดงว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยในการที่อยู่ๆครั้งเนี่ยมันมีโอกาสจะฟอร์มให้ได้เนี่ยมันอาจจะเอาแค่ time frame สี่ ชั่วโมง ในการดีดขึ้น overbought หนึ่งรอบ แต่ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเอา time frame day ขึ้น overbought หนึ่งรอบ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง เนี่ยคือ time frame day เนี่ยคือ time frame สี่ เนี่ย สี่กับ day ลงมาเหมือนกัน sub wave มันเลยไปอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง พอ หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นจากตอนแรกที่เราคาดหวังว่าเราจะเอา time frame day เนี่ยให้ขึ้น overbought หนึ่งรอบเนี่ย แต่มันกลับเป็นว่า เฮ้ย หรือว่าไอการที่สี่ เอ้ย หรือว่าไอการที่สมมุติถ้า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย อยู่ๆมันเริ่มฟอร์ม ให้ได้เนี่ย มันอาจจะเอาแค่ time frame สี่ ชั่วโมงขึ้น overbought หนึ่งรอบ พอ time frame สี่ สี่ขึ้น overbought หนึ่งรอบ มันก็อาจจะเริ่ม แยกตัวออกมาเป็น sub wave ให้ day ได้ แล้วมันก็ค่อยๆลงใหม่ มาหาเป้าข้างล่างหรือเปล่า แล้วก็ค่อยฟอร์ม ส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะเล่นหุ้นไทยเนี่ย ตามหลักแล้ว ควรย่อมาให้ต่ำสุดเนี่ย อย่างน้อย time frame สี่ ชั่วโมง พอ ถ้าย่อยไปเล็กกว่านั้นเนี่ย ผมมองว่า กราฟมันคือ volume ของเมืองไทยเนี่ย หุ้นไทยเนี่ย volume มันไม่ได้สูงมากแบบพวก Forex ซึ่ง ผมเลยมองว่า เอาจบแค่ สี่ ชั่วโมงดีกว่า ดังนั้น ก็มองเป็นภาพรวมก็คือ ตอนเนี้ย แนวรับ ที่มีนัยยะในการที่จะดีด ผมรอให้อย่างน้อยเนี่ย คุณต้องรอให้อย่างน้อย สี่ ชั่วโมงฟอร์มให้เห็นก่อน ซึ่งตอนนี้ สี่ ชั่วโมงยังฟอร์มให้ไม่ได้เลย ดังนั้น แม้แต่ สี่ ชั่วโมงยังฟอร์มให้ไม่ได้ ผมมองว่าเป้าในการที่จะลงต่อ มันก็ค่อนข้างสูง แต่ณเวลานั้นนะมันอาจจะมีการดีดสู้ให้บ้าง ตามแนว Fibo ที่มันค่อนข้างแข็ง มันก็อาจจะดีด ขึ้นเพื่อลงต่อ หรือดีดขึ้นเพื่อฟอร์มอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นเกมระยะสั้นที่สุดสำหรับคนจะรอซื้อหุ้น โอ อาร์ นะครับ ผมจะขอสรุปว่ารอ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ฟอร์มให้เห็นก่อน ถ้าเกิดมันฟอร์มให้คุณเห็น แล้วมันฟอร์มเริ่มมีโอกาสที่จะ break high หรือฟอร์มกลับตัวเป็นขาขึ้น การฟอร์มก็คือ เช่น มันลงมาอยู่ๆเริ่มยก low break high หรือ ฟอร์มลงมา break high ย่อมาไม่หลุดขึ้น หรืออีกแบบก็คือขึ้นมาปุ๊บ อย่างเงี้ย แล้วมันส่วนใหญ่สมมุติถ้ามันลงมาท่าเนี้ยมันมักจะมี bullish เช่น สี่ ชั่วโมงดีดขึ้นมาอีกรอบ ดีด sto ขึ้นมาอีกรอบ แล้วมันลงมา oversold ใหม่ พอมันลงมาแบบเนี้ย bullish มันจะเป็นอย่างนี้ มันมักจะเป็น bullish เกิดขึ้นแบบนี้ อาร์ เอส ไอ ก็อาจจะขึ้นมาได้นิดนึงแล้วก็ลงใหม่ แล้วมันก็จะเกิดสัญญาณ bullish ที่ อาร์ เอส ไอ แต่ราคากราฟจริงอ่ะมันจะต่ำลง แล้วมันก็ค่อยดีดฉี่ขึ้นมาใหม่ เราก็ต้องรอสัญญา เอ้ย รอสัญญาณ ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับผม งั้นผมจะขอเคลียร์ Fibo ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือแนวรับนั่นเอง ของหุ้น โอ อาร์ รอจับตาดูสำหรับ คน ที่อยากเห็นการฟอร์มตัวของกราฟ หรือคนที่แบบอยากเพิ่งเริ่มศึกษากราฟเนี่ย ลองเริ่มดูจาก สี่ ชั่วโมงก่อนว่า เฮ้ย สี่ ชั่วโมงเนี่ย มันจะมีการฟอร์มตัวยังไงวะ ถ้ามันฟอร์มให้เห็น แล้ว time frame ที่ใหญ่กว่า สี่ เนี่ย มันจะ ขึ้น ได้ถึงไหนวะ มันก็จะเป็นเรื่องของ ถ้าพูดก็คือเหมือนมันเป็นเรื่องของ ลูกหลานเหลนโหลนที่แบบมีการสืบทอด ส่งต่อ อำนาจซึ่งกันและกันนะครับผม ยังไงก็ขอฝาก ไว้ด้วยนะครับสำหรับหุ้น โอ อาร์ นะครับ แนวรับก็ตามนี้เลยครับ